ฟังเค้าเอามาพูด เพราะการฟังจะช่วยให้ชีวิตของเราง่ายขึ้น
สวัสดีค่ะ พบกับฟังเค้าเอามาพูดและไผ่แก้วค่ะ เพราะการฟังจะช่วยให้ชีวิตของเราง่ายขึ้นนะคะ วันนี้มาเจอกันเป็น EP ที่ 57 ละ มาถึงฤดูฝนแล้วค่ะใน EP ที่ 57 ดังนั้นใน EP นี้เราก็เลยเอาเรื่องนี้มาฝากทุกคนกัน ฤดูฝนทำไงให้แข็งแรง โอ้โห รู้สึกว่าเป็นรายการเพื่อสุขภาพมากเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ใน EP ที่ 57 เนี่ยฤดูฝนทำไงให้แข็งแรงก็เพราะว่าโอ้โหในตอนนี้นะคะในช่วงที่เราบันทึก EP นี้นี่ฝนตกเยอะมากหนักมากจนกระทั่งหลายพื้นที่ในประเทศไทยของเราเนี่ยน้ำท่วมกันไปแบบฮึดซึดฮึดซึดกันเลยก็ส่งกำลังใจให้ทุกคนกันด้วยนะคะส่วนคนที่น้ำไม่ท่วมเนี่ยนะก็จะเจอฝนกันบ่อยมากๆเลยเพราะในตอนนี้ก็คือฤดูฝนนั่นเองใช่ไหมแล้วก็เข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ทุกคนนะรู้สึกเหมือนกันหรือเปล่าคะว่าช่วงฤดูฝนเนี่ย คือมันไม่ได้เปียกอับชื้นอย่างเดียวนะแต่ช่วงฤดูฝนอากาศมันจะอบอ้าวรวมไปถึงมีความชื้นสูงค่ะแล้วบางครั้งบางคราวเนี่ยมันไม่แค่นั้นมันก็จะมีความหนาวเย็นมาผสมด้วยใช่ไหมทีเนี้ยไอ้เจ้าอากาศแบบเนี้ยมันก็จะทำให้ร่างกายของเราทั้งมีความร้อนแล้วก็มีความชื้นสะสมสูงขึ้นดังนั้นคนจะป่วยกันเยอะมากคือไม่รู้จะร้อนหรือไม่รู้จะชื้นกันแน่เพราะว่ามันร้อนอบอ้าวด้วยไงไอ้ความร้อนมันก็จะสะสมสูงส่วนความชื้นนี่มันก็ชื้นชื้นดังนั้นความชื้นมันก็จะสะสมสูงขึ้นด้วยนะคะ สิ่งที่มันจะเกิดก็คือว่าไอ้การหมุนเวียนของเลือดลมในร่างกายมันก็จะไม่ปกติเลยทีนี้มันก็จะรู้สึกแบบ ออกแนวแปลกๆออกแนวแบบอ๋อ จะมึนมึนก็ไม่มึนจะร้อนก็ไม่ร้อนจะเย็นก็ไม่เย็นเย็นเย็นร้อนร้อนอยู่แบบนี้นะคะมันก็เลยทำให้เกิด การเจ็บป่วยได้ง่ายว่างั้นนะในฤดูฝนเนี่ยนะก็ วิธีป้องกัน วิธีป้องกันวิธีแบบทำให้เราแข็งแรงเนี่ยก็คือก่อนอื่นกลับไปฟังไอ้เจ้า EP ก่อนหน้าเนี้ยEP ก่อนหน้านี้ที่พูดถึงเรื่องของ8อย่างที่เราควรเลิกทำเพื่อให้สุขภาพแข็งแรงกลับไปปฏิบัติอันนั้นก่อนเนาะหลังจากกลับไปปฏิบัติอันนั้นเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไม่ควร ตรากตรำกรำแดดกรำฝนนะทุกคนหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่อับชื้นหรือว่าที่ที่มีละอองฝนรวมไปถึงที่ที่มันอากาศถ่ายเทไม่สะดวกนะคะอันนั้นอย่าเอาตัวเข้าไปอยู่เลยและนอกจากนั้นอย่ารับไม่ควรดีกว่าเอาใช้คำว่าไม่ควรดีกว่าเดี๋ยวอย่าจะเป็นการห้ามเกินไปนะคะไม่ควรรับประทานอาหารที่มี รสแสลงกับโรคลม โรคลมมีอะไรบ้าง คือไม่ใช่สิ อาหารที่แสลงกับโรคลมอ่ะ มีรสเย็น โห มันยากอ่ะ รสขม รสหอมเย็น และอาหารที่ย่อยยาก พวกที่ย่อยยากอ่ะ ประมาณแบบย่อยยากๆ อย่ากิน กินเข้าไปแล้วมันเย็นๆหน่อยอะไรเงี้ย อย่ากิน ประมาณนั้นนะคะ และนอกจากนั้นเนี่ย ควรจะกินอะไรก็ได้ที่มันมีรสเผ็ดร้อน รสเผ็ดร้อนมีอะไรบ้าง เดี๋ยวนำมาฝากกันนะจ๊ะ ดังนั้นจะบอกว่าอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ย เข้ามาอยู่ในช่วงฤดูฝนแบบนี้แล้วเนี่ยนะ สิ่งที่จะต้องบริโภคเข้าไปอาหารที่เหมาะกับฤดูฝน คือเรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะ เพราะเรากินวันละ3มื้อนึกออกปะ แล้วพอกิน 2มื้อก็ได้ บางคนบอกกินมื้อเดียว โอ้ แล้วแต่คุณแล้วกัน ถ้ากินมื้อเดียวเนี่ย คุณรักษาสุขภาพมากเลยนะ แต่ส่วนใหญ่จะกินมากกว่า3มื้อด้วยซ้ำ ดังนั้นอาหารที่คุณควรจะกินสำหรับฤดูฝนเนี่ย มันจะมีไหมเนี่ย ผลไม้ได้แก่ทุเรียน ละมุด ลำไย ลิ้นจี่ กินยากอ่ะ แต่พวกลำไยนี่มันหวานมากเลยนะ เวลากินเข้าไปมันจะร้อนในใช่ไหม แต่ฤดูฝนกินได้นะคะ ลิ้นจี่ก็เหมือนกันเนาะ ก็เอาเป็นว่า ผลไม้ที่มันฤทธิ์ไม่เย็นน่ะ อันนั้นน่ะได้นะคะ นอกจากนั้น พืชผักที่ควรจะหามากิน จะต้มเป็นน้ำก็ได้อะไรก็ได้นะ ขิงข่าตะไคร้ ผัดกะเพราอย่างเงี้ยกินได้ พวกกระชาย แมงลัก แมงลักนี่นอกจากกินแล้ว จริงๆมันเป็นใบอะนะ ใบแมงลักก็น่าจะดี แต่ตัวแมงลักเองเนี่ยกินไปแล้วก็อึง่ายดีนะคะ สะระแหน่ พวกขมิ้นชัน ขมิ้นต่างๆเนี่ยได้ ผักชีฝรั่งนี่ได้ แต่ว่าผักชีฝรั่งเวลากินแล้วจะคุยกันรู้เรื่องไหม แวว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  อันนี้ต้องมีแบบ เขาเรียกอะไรนะ ไอตัวเอฟเฟกต์นิดหนึ่งนะ พวกผักชีต่างๆนี่ได้นะคะ ผักชีลาว อยู่ในส้ม อยู่ในอะไรนะ อยู่ในพวกลาบ พวกอะไรอย่างเงี้ยได้นะ โหระพา หอมกระเทียม ใบมะกรูด พริกไทย พริกหยวก พริกชี้ฟ้า อะไรพวกเนี้ยได้หมดเลยเนาะ แล้วก็นอกจากนั้นพวกประเภทแบบงาอันเนี้ยได้ เม็ดมะม่วงหิมพานต์อย่างเงี้ยได้นะคะ ก็อันนี้ก็เป็นช่วงของการที่เราจะหากินในช่วงฤดูฝน เราก็ต้องกินไอ้แบบเนี้ยที่มันดีๆหน่อยนะจ๊ะ แต่ว่าจะบอกว่าใครที่อายุเกิน 35 ไปแล้วที่ฟังอยู่เนี่ยนะ อายุเกิน 32 แล้วกัน ถ้าเกิดว่าคุณอายุเกิน 32 สิ่งที่คุณจะต้องกินเลยเนี่ยนะ ก็คืออาหารรสเผ็ดร้อน หอมเย็น ขมเค็มฝาด อันเนี้ยได้เลยนะจ๊ะ ให้กินเป็นอาหารหลักเกือบทุกมื้อ จะต้องมีรสเผ็ดหน่อยๆได้หอมร้อนๆนะหอมร้อนๆแบบพริกไทยแบบอะไรอย่างเงี้ยได้มีรสขมติดอยู่ด้วยเนี่ยจะต้องมีนะจ๊ะเพื่ออะไรเพื่อไอ้พวกเนี้ยมันจะช่วยในการย่อยอาหารแล้วก็การขับถ่ายของคุณด้วยนะคะแล้วที่สำคัญในมื้อเย็นจำไว้เลยจะพวกในมื้อเย็นไม่ควรจะรับประทานอาหารพวกแป้งแล้วก็ไขมันหรืออาหารย่อยยากอาหารที่มีรสเย็นหรือผลไม้บางชนิดยกตัวอย่างเช่นกล้วยหอมเนี่ยห้ามกินเลยมื้อเย็นนะคะผลไม้ต่างๆเนี่ยพยายามอย่ากินมื้อเย็นมันย่อยยากด้วยแล้วก็มันเย็นน่ะพูดง่ายๆอย่างนั้นนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย สิ่งที่จะต้องกินเลยนะก็คือพวกขิงข่าตะไคร้ใบกะเพราอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยเป็นอาหารไทยอันนี้น่ากินนะคะแล้วก็จะบอกทุกคนว่าทำยังไงก็ได้คือให้ร่างกายของเราเนี่ยรู้สึกอบอุ่นขึ้นมาในช่วงฤดูฝนอันเนี้ยจะดีแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ดูแลตัวเองแล้วเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คืออาการเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงของอากาศในช่วงนี้ใช่ไหมอย่างที่บอกแล้วว่าแบบโอ้โหคุณจะต้องเจออากาศอบอ้าวด้วยอากาศที่ชื้นเยอะๆด้วยดังนั้นทั้งร้อนสะสมแล้วก็ทั้งชื้นสะสมนี่ดูแลร่างกายยากมากนะคะแล้วก็ ในช่วงนี้จะท้องอืดจุกเสียดแน่นอะไรอย่างเงี้ยง่ายมากเพราะฉะนั้นก็เลยต้องหาอะไรที่มันเผ็ดๆร้อนๆเนี่ยกินเข้าไปเพื่อจะให้เลือดลมมันเดินสะดวกไว้อย่างนั้นโอ้โหวันนี้มาแบบโภชนาการกันเลยทีเดียวนะก็เอาเป็นว่า ทั้งหมดเนี้ยของฟังเค้าเอามาพูดในวันนี้นะคะน่าจะเป็นประโยชน์ในการฟังและหวังว่าการฟังในวันนี้จะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมันง่ายขึ้นนะคะติดตามฟังเค้าเอามาพูดกันได้ทั้งใน Spotify YouTube Google Podcast แล้วก็ในช่องทางอื่นๆได้เลยนะจ๊ะค้นหาฟังเค้าเอามาพูดกันพอเจอแล้วเนี่ยก็คือคลิกตอนที่ต้องการฟังแล้วก็ตอนอื่นๆนี่ก็เก็บมาฟังกันบ้างก็ได้แชร์ให้คนอื่นบ้างก็ได้ไปอ่านชื่อตอนไงชื่อตอนไหนที่ถูกใจก็ค่อยคลิกฟังชื่อตอนไหนไม่ถูกใจในตอนนี้นะไม่แน่นะในอนาคตคุณอาจจะเจอเหตุการณ์ที่จะต้องมาคลิกฟังก็ได้นะคะกับฟังเค้าเอามาพูดเจอกันได้ใหม่ใน episode หน้านะคะกับฟังเค้าเอามาพูดสวัสดีค่ะ
ฟังเค้าเอามาพูด เพราะการฟังจะช่วยให้ชีวิตของเราง่ายขึ้น